เช้านี้ครูอ้ายมาจับบัตรคิวกรอกเอกสารแล้วก็รอเรียกซักประวัติเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ รอบนี้ที่โรงเรียนครูอ้ายติดต่อประสานให้มาตรวจสุขภาพกันที่ศูนย์อนามัยที่สองพิษณุโลก เดินเข้ามาข้างในเราก็จะทะลุมิติออกมาเจอศูนย์สุขภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ใหม่สะอาดน่าใช้บริการมากเลยค่ะ เข้ามาข้างในแล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดรอบเอวแล้วก็รอเรียกคิวค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาอันระทึกเจาะเลือดนั่นเองค่ะ หลังจากที่งดน้ำงดข้าวหลังสองทุ่มมาเมื่อคืนค่ะ งดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ผลปรากฏว่าเลือดข้นไปอีกค่ะ เจาะแขนไม่พอเจาะหลังมือด้วยค่ะ หนูจะเป็นลมค่ะคุณพยาบาล ไม่ใช่อะไรนะคะ หนูหิวข้าวมากค่ะ หลังส่งผลเลือดและปัสสาวะเสร็จก็มาเปลี่ยนชุดเพื่อเอ็กซเรย์ปอดต่อค่ะ เปลี่ยนชุดพักหนึ่ง เอ็กซเรย์หายใจเข้าหายใจออกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ายมาก็มานั่งรอคิวแป๊บหนึ่งเข้าพบคุณหมอเพื่อฟังผลค่ะ ปกติดีทุกอย่างค่ะ จากนั้นก็ไปชำระค่าบริการส่วนต่างที่ตรวจเพิ่มนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคุณครูทุกคนหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ค่ะ ปรากฏว่าทุกคนมาอยู่ที่ห้องนี้ค่ะ ห้อง Fit and Firm ซึ่งครูอ้ายไม่ได้มาห้องนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นห้องบริการแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับการกินและก็การออกกำลังกายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งระหว่างรอพี่จอยแล้วก็ครูน้องโบนะคะครูอ้ายก็ขอเข้ามาชมหน่อยละกันค่ะ ประทับใจสถานที่และก็การบริการของที่นี่มาก ปกติขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลก็ไม่อยากมาหรอกค่ะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอันใด ใครที่ยังไม่ตรวจสุขภาพประจำปี แนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะคะ